พวกเราหล่อ
อ่ะนะเชื่อไม่ได้
วันนี้นะครับ เราจะมาเล่นเกมฟีฟ่ากัน
เป็นอย่าไปทำอย่างนั้นดิโอ้โหเสียงดังกว่าเป็นเนี่ย
โอ้โห
เปิดมาก็ตายเลย
โอ้โห เป็น
พังนะเก้าอี้อ่ะ
น้องปอนอะ
บอกแล้วน้องตูไม่ดุ เอาไปแล้วเล่นกันแข่งกัน
วันนี้นะครับเราจะมาแข่งกันเล่นฟีฟ่านะครับ
วันนี้เราจะมา
เดี๋ยวผมเปิดทีมของผมให้ดูดิ
ตูเชิญเอง ไอ้มัน อะไรโหมดสั้นหรือโหมดแบบว่าอะไรนะ
อัน
โหมดสั้นหรือโหมดเร็วเอ้ยโหมดช้า
ใช่ว่าเล่นโหมด เร็ว
โหมดเร็วเหรอ โอ้มันจะเร็วเกินไปเปล่าโอเคตูกดเชิญแล้วเร็วๆของตูก็ไม่มีอะไรมากได้มาจากของฟรีๆทั้งนั้น
โอเคแบน มา
<laughs> ง่ายๆคือไม่มีตังค์
ถ้าสั้นเกินไปเราจะเล่นยาก
โอเค
มาค่ะเอาละตอนนี้
อะไรอะ
โอเคตอบรับปอน
เสร็จยังเนี่ย
โอเคครับ โอ้โหภาพดีมาก
เฮ้ยเป็นอย่าทำอย่างนั้นดิอาหารปลาเก็บเลย อย่าอาหารปลามาเล่น
โอเคโหลดแล้ว
อย่านี่ของพ่อนะเป็นอย่ามันหมด
ไม่ทันแล้ว สเปนอย่าเล่นอย่าเล่น
เอาเก็บ เอาเก็บ เอาเก็บเลย
มานะครับ
โอเคงั้นปอไม่ให้แมคโครแล้ว
นี่ครับทีมปอนนะครับมีโรนัลดินโญ่ด้วย
ได้จากของฟรีทั้งนั้น
<laughs>
เปเล่ของเองน่าจะของฟรีเหมือนกัน
ใช่ มาเริ่ม
เมื่อไหร่จะแนะนำเองวะ
โอ้ย
เอาเพื่อตูออก
เตะไม่เข้า
เฮ้ยเปรมเบาดิ ไม่รู้ปล่อยเถอะ
โอ้โห
เอ๊1-0
ไหวชิบหายแล้ว เย้1 ประตู เอาละนะครับตอนนี้เริ่ม
ของเอมี่ฟอสเตอร์โอ้โหไม่น่าแนะนำให้ตัวนี้เลย
ยิงเลย
ไอ้ฟอสเตอร์เซฟได้
ยิงของเองดีจริง
skill
โอ้ย
แจ็คเป็น
นี่ไง
2-2แล้ว
2-3นะฮะ
แต่เฮ้ยออก แล้วทีมมันจะติออกไง
เย้ได้4
นี่แน่
ประตู
3-4
ตูได้4อ่ะ
ก็
เอ้ยได้5
ดูทีมความแตกต่างของเองกันดิ โอ้ฟอสเตอร์อีกแล้วว่าไม่น่าแนะนำให้ตัวนี้ให้เอง
นี่ยิงเข้าอีกลูก
ไอ้เพื่อน
โอ้โห
แย่งบอล เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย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  อ้าเดี๋ยวเจ็บออก
ไอ้กองหลังเองเซฟแทนฟอสเตอร์ซะงั้น
เอาเฮ้ย
นี่เนี่ย ฟิวเอา
เตะเข้าเว้ย พี่ปอเตะไม่เข้าเหรอ
ไม่ดูฟอสเตอร์แล้วก็กองหลังเวนนะกองหลัง
8 ประตูต่อ 3นะคะ ไม่ได้ใช้ auto
ออโต้คือหนึ่ง
ลืมบอกไปเกมนี้นะครับมันมีระบบ auto ด้วยนะ
มาต่อไปเล่นโหมดยาว
หรือว่าอัตโนมัตินั่นเอง
ไปเล่นโหมดยาวเร็ว
มานะครับเราจะลองเล่นโหมด
ผ่านไปกี่นาทีน่ะ
เราจะเพิ่งผ่าน3 นาที
ทำไมได้แค่นี้แล้วทำไมเวลามันผ่านเร็วจัง
ตอนนี้นะครับ ผม ลองดู อันนี้คือ นี่ไงผู้รักษาประตูตูโฟเตอร์ เป็นคนอังกฤษซะด้วย
เชิญเองแล้ว
โอเค ไหนขอดูดิ
กินเลย
มันจะมา
กินไปเลยอับเบล เบลไปแล้ว
โอ้โหสเปน ทำไมสเปนเสียงดังยังเลย มา
เสียงดัง
ตอบรับ
มากิน
เสียงดังตั้งแต่กลับบ้านกลับมาแล้วแหละ
เฮ้ยเป็นโยเอาอะไรนะ
เฮ้ย
เอาอาหารปลาใส่หัวกู
อาหารตัวสู
เป็น
เฮ้ยก็ถูกไปนะ
ต
หนึ่งดังดัง
อนนี้นะครับโอ้โหดูความแตกต่างซะก่อน
ดังดังดัง
ตุ 900,000 ถ้วยนะ
มาดูทีมดูก่อน OVR เฮ้ยเป็นทำอะไรอ่ะ
เขาเรือ
เป็นโยนอะไรอ่ะ ฮะ
เฮ้ย
เป็นโยนอะไร
เฮ้ยอะไร
ไอ้เนี้ย
เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยอะไรอ่ะ เป็นโยนอะไรเป็นเนี่ยฮะ ไม่รู้เรื่องเลยเป็นเกือบดีนะไม่โยนใส่หัวบอลอ่ะเป็น
โอ้โหไอ้ปอน้
โอ เล่เลย
มาเฮ้ย
แล้วนะอาหารปลาหมดแล้วเหรอนะ
อ่ะ
มีหมดแล้ว
โอ้โห
เปิดไม่ได้เลย
ไอ้ปอนเอ็งเล่นออโต้อยู่
เอ้าเอาเหรอ เปลี่ยนก่อน เฮ้ยขอบคุณมากอ่ะยิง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 อ่ะ
ยิงไม่ได้หรอก
ไปเป็นข้างในกันมาวุ่นวายอ่ะเป็นอ่ะ
มา3 2 1
ส่งให้ตูหน่อยดิอ่ะ ขอบคุณมากที่ส่งมาให้ตูอ่ะไม่ใช่ส่งให้ตูนี่หว่า เฮ้ยไปอ่ะผลักตูดิ
เฮ้ยโอ้โห
ขอบคุณมากที่ให้บอลตู
เมื่อกี้เหมือนเห็นไมเคิลแจ็คสัน
อร่อยตู นี่แน่สไลด์อ่ะ
สไลด์ไม่ได้เดีย
สไลด์อ่ะสไลด์ไม่ได้นี่แน่อ่ะสไลด์ไม่ติด
แต่แย่งบอลได้
นี่แน่เฮ้ยเลี้ยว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 ดิเฮ้ยเอ้า
เฮ้ยยิง
ขอร้องขอให้ปลาเตะออกเอาไม่ต้องละกูได้ยิงบอลได้ละ
เฮ้ย โอ้โห
ไว้
โอ้ยสไลด์เล่นแล้วเนี่ย
แมว
เฮ้ย โอ้โห ปอนเตะเข้าเฉย โอ้โหเตะเข้าได้ไงวะเนี่ย
ก็ไม่แอคกันนะ
กด
นักเตะของตูมันหลอก
กดข้ามดิ
มันกดข้ามได้เนี่ยเหรอถ้าเล่นกับเพื่อนอะ
มานี่
มาดิ
ส่งให้เป็นเลย
นี่แน่อ่ะ นี่แน่อ่ะสไลด์ไม่ติดอีกอ่ะได้ละ อ่ะเจริญ อย่าสไลด์ อ่ะเจริญฟรีคิก ฟรีไฟฟรีคิก ไปส่งมาทางนี้หน่อยส่งมาทางนี้เห็นไหม เรียกว่าตรงเวลอมเวลอมวอสกี้ที่ไหนแหละ โอ้โหเตะไกลเกินขอบคุณมากที่ให้บอลฟรี
โหย มาแล้ว โอ้โหย
อร่อยมาก
เวแล้วโอ้โหโอ้โหย
โอ้ยเดี๋ยวจะกลับมาใหม่แล้ว เลวันดอฟสกี้
มาดิเดวานดอฟกี้ ว้าว เฮ้ย
ไว้ออก จะได้เตะมุม
มา
ไอ้ไปตุ้มเลยให้นี่เนี่ยเตะใกล้ๆแม่ง
เฮ้ยส่งไปให้โรนัลดินโญ่ เฮ้ย
แล้วก็เอ้า เจริญ
ติไปละ
สไลด์ ไม่ถึง
ติไปไหนของสูน่ะ
ครึ่งเวลา
<laughs> ชิบหายแล้วโอ้โห
ขอบคุณมากขนาดเองทีมเก่งกว่าตูเนี่ย
แต่ฝีมือตัวอ่อนไง
อ่อนมากเลยเอง ของตู OVR ให้124เอง 130 เฮ้ยไปอย่าใช้ระบบออโต้บินิกดิ
อะไรห่วง เออ
เลี้ยวเลี้ยวแล้วก็เลี้ยวอ่ะเจริญ
มา
นี่แน่นี่สไลด์ เอาเจริญ <laughs> เอ๊ะบ้ายขอบคุณมาก
อย่าบอกนะว่า โอ้
ขอบคุณมากไอ้ไป
เมื่อกี้มันเห็นตัว
ขอบคุณมากสำหรับของอร่อย
ตูเลยไป เฮ้ย
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
เลี้ยวไปไหน
แล้วก็นี่
ไอ้ปอนบอกอยากยิง
ตกยุ้งที่หลังว่า
โอ้ย
ไม่ได้เพราะแป๊บนึงมันเล่นฟีฟ่าอยู่
โอ้โห
เร็วเจ็บ
อย่าพึ่งดิมันกำลังแข่งไอ้ปลายอยู่อย่าพึ่ง เอ้ยแย่งมาได้ละอ่ะ อย่าอ่ะลื่น อย่า เอ้ ว้าย
โอ้ย
ของตูนักเตะ
เฮ้ยนั่นอะไรวะน่ะ
ของตูประเทศของผู้รักษาประตูของตูเป็นคนเดนมาร์กนะเฮ้ยเดนมาร์กนะคะ
เนียนมากเลย
อ่ะเอ้ยไม่ฟาวอ่ะไอ้ฟาวฟรีคิก เอ้าเจริญ
ทำอะไรของแกเนี่ย
นี่แน่มันเป็นลูกฟรีคิก
โอ้ยหวานแล้วกูแพ้แน่เลย
<laughs> แย่งอ่ะ
แยกไม่ได้หรอก
เอา สไลด์ดิ ยิงยิงยิงอ่ะ
ไม่ได้แย่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ็บตูดิ เอ๊
2 ประตูต่อ 0เดี๋ยว
ยังกากเลย
เหมือนในเรื่องบูล็อกเลยอ่ะ <laughs> 2 ประตูต่อ 0นะ <laughs> โอ้โห ไม่ใครมันจะไปรับได้
ฟอสเตอร์ยังรับไม่ได้อ่ะ
เตะไกลขนาดนั้นมันจะไปรับได้ยังไงอ่ะ เจ <laughs> ริญ มารอบนี้ขอให้ได้สักประตู
นี่ไง
ไม่ได้หรอก
ยังไม่ถึง1 นาทีแย่งบอลละ
ไม่ ได้หรอก
เอ้า เจริญเซสกด skill ไม่ติดอีก นี่ไงสไลด์
มันสไลด์ตอนไหน <laughs> โอ้ยภาพแหลกก็ อุ้ยภาพ
ยิงดิเอ้ายิงแล้วไปติดกองหลังเองอีก
เอ้ยโฟเตอร์ขอบใจมาก
ไอ้ป้าเตะมาทางเรียบอลกับล็อบตี้เอ้ยไม่ใช่เอ้ยครบเวลาจะชนะ
เละ ว้า
2-0น่ะเออ
โอ้โห เหมือนในลุงบูล็อกเป๊ะเลยอะ2 ประตู
2-0
เออ 0-2นะ
0-2 2-0
โอ้โห แพ้อย่างยายับพ่อตูนเล่น
ตอนนี้ผ่านมากี่นาทีแล้ว
โอ้10 นาที
โอเคปิดคลิปเลย
สำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เรามาเล่นเฉยๆนะสำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อไม่พลาด คลิปใหม่ๆของเราสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆ
เอามา
金钱看齐，墙上写着秦香莲的32岁了，装个当朝，驸马郎的齐君王啊，满皇上的回二岁了，装个当朝。金钱看齐，墙上写着秦香莲的32岁了，装个当朝，驸马郎的齐君王啊，满皇上的回二岁了，装个当朝。金钱看齐，墙上写着秦香莲的32岁了，装个当朝，驸马郎的齐君王啊，满皇上的回二岁了，装个当朝。金钱看齐，墙上写着秦香莲的32岁了，装个当朝，驸马郎的齐君王啊，满皇上的回二岁了，装个当朝。金钱看齐，墙上写着秦香莲的32岁了，装个当朝，驸马郎的齐君王啊，满皇上的回二岁了，装个当朝。金钱看齐，墙上写着秦香莲的30。